สวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับจะมาดู จะพาเพื่อนสมาชิกมาสังเกตดูกิ่ง อ่าไม่ใช่กิ่งต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ผมปลูกได้สองปีครับน้ำท่วมนะครับท่วมประมาณ หกเจ็ด ครั้งนะครับ เลี้ยงดูปูเสื่ออยู่ หลายเดือนนะครับไม่รอดนะครับ พอไม่รอดหลังจากนั้นผมก็เลยตัด นะครับพอตัดแล้วก็มาสังเกตดูก็จะมี อะไรที่นะครับ ต้นทุเรียนนี้จะเป็นพืชที่ไม่ใช่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเนี่ย ผมตัดดูมัน มันเป็นไม้ อ่อนๆนะครับเนี่ยลำต้นมัน นะครับประมาณนี้ เป็นไม้เนื้ออ่อน พอเป็นไม้เนื้ออ่อนเซลล์ตรงนี้มันจะดูรู้สึกจะบอบบางนะครับบอบบางมาก เขาเรียกว่าไอ้ตรงข้างๆตรงนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ยข้างๆขอบของ ของเปลือกนะครับ เขาเรียกว่า มันเป็นท่อ ท่อลำเลียงอาหารนะครับลำเลียงอาหาร เนี่ย ข้างๆนี้ส่วนตรงกลางนี้นะครับที่เป็นเซลล์แล้วก็จะมีเป็นรูเป็นอะไรอยู่นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบ นี้ครับนี่นี่นี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันเป็นท่อน้ำนะครับท่อน้ำนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นมันคล้ายๆจะเป็นรูเป็นโพรงอยู่นะครับ ถ้าเรานึกภาพให้เห็นท่อก็คงจะเหมือนกับสายบัวนะครับ เหมือนสายบัวที่มันมีท่อ ลำเลียงแล้วด้านข้างเนี่ยมันจะลำเลียงอาหาร ส่วนตรงกลางๆเป็นเซลล์ของตัวเนี้ย มันจะเป็นท่อน้ำนะครับ มันดูเหมือนไม่มีแก่นนะครับมันไม่เหมือนไม้ประเภทอื่น ถ้าบางท่าน เคยเห็นไม้งิ้วนะครับไม้งิ้วเนี่ยก็ไม่มีแก่นนะครับ ไม้เพกาเพกาก็คือ ไอ้ที่ลูก ขมๆนะครับที่ว่ามันมีลูกมีฝักขมๆนะครับ นะครับส่วนแถวอีสานเรียกว่าลิ้นฟ้านะครับอันนั้นก็เป็นลักษณะไม้ประเภทเดียวกันนะครับไม้เนื้ออ่อน นะครับ ผมดูผมตัดดูแล้วผมฉีกดู ดูแล้วเนี่ยมีความบอบบางมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีผลกระทบต่อหนึ่งการฉ่ำน้ำมาก มันก็ไม่โอเคนะครับ สองพอรากเขาแช่น้ำมากมันก็ไม่โอเคนี่ครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ดำๆเป็นเชื้อรานะครับ เข้าทางระบบรากนะครับ มันก็ ทำให้รากเน่า พอมีเชื้อราก็ทำให้รากเน่านะครับเนื่องจากว่ารากเขาไม่ได้รับอากาศ นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะตาย นะครับ แล้วรากที่เป็นรากฝอย เอ่อรากหากิน มันก็จะค่อยๆสีมีสีอ่าน้ำตาล แล้วก็จะสีน้ำตาลอมดำท้ายสุดก็เป็นน้ำตาอ่าสีดำพอสีดำเสร็จมันก็จะค่อยๆเปื่อยผุพังเน่าไปนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทุเรียนจะเป็นต้นที่ค่อนข้างที่ที่ไม่แข็งแรงต่อสภาพดินฟ้าอากาศมากนักนะครับเนี่ย บางเซียนก็พยายามที่จะ ใส่สารอาหารให้ลำต้นเขาแข็งแรงโดยเฉพาะที่เป็นธาตุแคลเซียม แคลเซียมโบรอนหรือว่าจะเป็นธาตุกำมะถันก็ตามนะครับ ที่ที่บ่งบอกให้ลำต้นแข็งแรง หรืออาจจะเป็น สูตรปุ๋ยที่เป็นสูตรโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรที่ไนโตรเจนสูงนะครับ ไม่ว่าจะเปลือกนะครับเนี่ยพวกเปลือกเนี่ยนะครับเปลือกพวกเนี้ยมันเป็นท่อลำเลียงอาหารนะครับเนี่ยผ่านเปลือกเนื้อเยื่อตรงนี้ครับ เป็นเนื้อเยื่อตรงนี้แหละครับอาหารมันจะผ่านพวกนี้นะครับ ที่ที่ ที่ ถัดจาก ผิวผิวเปลือกนะครับ มันก็จะเป็นเซลล์พวกเซลล์เซลล์เล็กๆนะครับเซลล์ขาวๆเนื้อเยื่อบางๆนะครับนั่นแหละคือเป็นท่อลำเลียงอาหารถ้าประเภทไนโตรเจนสูงนี่ครับเป็นเนื้อเยื่อพวกนี้นะครับเป็นเปลือกชั้นที่สองหรือเปล่าเขาเรียกไม่แน่ใจนะครับเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ แต่ถ้าเชื้อรามันก็จะขึ้นตามนี้นะครับเชื้อราก็ขึ้นตามนี้เช่นกัน เชื้อราที่ว่าเป็นไฟท็อปนะครับเนี่ยมันก็จะวิ่งตามเนื้อเยื่อพวกนี้นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับ คือเปลือกด้านนอกมันจะไม่ค่อย ผ่านได้นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งมันมีความแข็ง สองมันโดนแดดนะครับแต่มันจะเข้าตรงเซลล์เป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับเป็นท่อลำเลียงอาหารนี่นี่นี่เปลือกพวกนี้ครับนี่นี่เนี่ยมันจะเป็นดำๆประมาณนี้ เพื่อนสมาชิกเนี่ย มันจะซึมเข้าไปนะครับมันจะค่อยๆกินค่อยๆซึมลามไปลามไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ พอถัดมาตรงนี้มันไม่มีแก่นนะครับมันไม่เหมือนกับเป็นไม้มะม่วงมันไม่เหมือนกับไม้มะขาม มันไม่เหมือนไม้ประดู่ไม้แดงอะไรนะครับเนี่ยมันไม่มีแก่น มันเป็นไม้ที่อ่อนๆนะครับ นิ่มๆแล้วอพอเชื้อราเข้าเนี่ยมันลามกินเนื้อเยื่อตรงนี้นะครับบางทีก็ท่อลำเลียงอาหารท่อลำเลียงน้ำมันผ่านไม่ได้ ใบเขาก็จะแห้ง เหี่ยวหรือเหลืองค่อยๆแห้งแล้วก็ร่วงนะครับประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะเป็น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 ช่องของเนื้อไม้อยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับมันมีช่องของเนื้อไม้แยกกันอยู่นะครับเนี่ย เนื้อเยื่อกับกับที่แก่นไอ้ที่เป็นแก่นนี่ก็ไม่ใช่แก่นแข็งนะครับมันไม่เหมือนไม้ประเภทอื่นเป็นแกะ คือเป็นเป็นแก่นเพียงแต่ให้ให้รู้ว่าเป็นแก่นเท่านั้นเอง คือมันไม่มีความแข็งไม่มีความ ทนต่อโรคต่อดินฟ้าอากาศนะครับนั่นคือเป็น โดยทั่วไปของ ทุเรียนนะครับเนี่ยประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเสี่ยงต่อการที่ว่าใบร่วง หรือเชื้อราเข้าเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับนั่นคือธรรมชาติของเขาครับเนี่ย สองปีนะครับ เซลล์ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเซลล์บางๆนะครับเป็นรู เป็นเซลล์บางๆลำต้นก็เกือบจะเท่าแขนแล้วนะครับสองปีนะครับสูงสองเมตรครึ่งเกือบสามเมตรนะครับประมาณนี้ก็ตายเรียบร้อย ประมาณนี้ เดี๋ยวจะถมดินนะครับที่น้ำท่วมผมจะถมถมดินสั่งดินเข้ามาอีก สามสิบ ห้าสิบรถนะครับจะถมแล้วก็ปลูกใหม่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ นะครับก็ตายเพียงต้นนี้นะครับที่เป็นต้นใหญ่ที่สุดนะครับ ก็จะเสียเวลาไปอีกสองปีนะครับนั่นคือสภาพของ ทุเรียนโดนน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนสมาชิกว่า ถ้าทุเรียนขังน้ำนานๆนะครับถ้าวันหนึ่งหรือหนึ่งวันหนึ่งคืนไม่ตายนะครับทุเรียนเล็กไม่ตาย ของผมก็ท่วมนะครับแต่อันนี้มันมันมันขังนะครับขังเป็นสัปดาห์แล้วก็ขังบ่อยนะครับน้ำท่วมอยู่ห้าหกครั้งนะครับก็ท่วมทุกครั้งมันก็น่าจะ ไม่ไหวประมาณนั้น ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ที่มีอาการนะครับ ใบเหลืองๆครับนี่สภาพของทุเรียน พันหมอนทองนะครับผมดึงขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับ เพราะว่า เกิด ไป รดน้ำตลอดนะครับ ดูแลตลอดดูลักษณะรากเขานะครับมันจะเป็นรากสีน้ำตาลแดง ตัวไหนที่มันตายมันก็ตาย นะครับเนี่ย มันไปเจอพอผมดึงขึ้นมา ฝากเพื่อนสมาชิกว่าเอ๊ะต้นทุเรียนที่ผมดึงที่ว่ามันตายเนี่ย มันมักจะเป็นรากขดทุกต้นเลยนะครับเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ของ ของรากลักษณะขดๆอย่างนี้นะครับ ผมดึง ขึ้นมานะครับต้นที่มันตายเนี่ยมันจะเป็นรากขดผมไม่แน่ใจว่า ผมจะสรุป ได้หรือไม่ว่า รากขด คือเป็นสาเหตุของทุเรียน รากไม่เดินนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับนี่ มันไม่แทงนะครับเนี่ย น้ำผมก็ลดตลอดนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับเขาใส่แกลบค่อนข้างเยอะนะครับ ในในในดินผมซื้อในราคาต้นละ ห้าร้อยบาทนะครับเนี่ย สูงเป็นเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ถุงถุงเบอร์สิบแปดหรือเบอร์ยี่สิบสองเนี่ยจำไม่ได้นะครับเนี่ย ประมาณนี้ รากเดินไม่ได้ น้ำก็ดีดินก็ดีนะครับ ดูแลบำรุงรักษาเนี่ยครับผมใส่โดโลไมต์ไปเพื่อแก้ ดินนี้จะค่าอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับดินผมจะดูแลดิน เป็นพิเศษนะครับ ถ้าบอกว่าเอ๊ะมันแห้งเกินไปไหมผมก็ ลด น้ำทุกวัน มันก็ไม่น่าจะแห้งดินก็ดินปุ๋ยหมักอย่างดีนะครับ ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่า สาเหตุเป็นเพราะรากขดหรือไม่แต่ต้นไหนที่มันตายที่ผมดึงขึ้นอย่างนี้ที่ผมทำคลิปไปประมาณสิบครั้งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะรากขดนะครับ เนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้น ผม ผมนึกอยู่ในใจตัวเองว่า เอ๊ะปลูกทุเรียนผมจะไม่ซื้อต้นใหญ่นะครับผมจะไม่ซื้อต้นใหญ่ในในความรู้สึกผมนะครับเพราะผมเสี่ยงต่อรากขดนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ คือโดนไปหลายต้นนะครับ ที่ต้นใหญ่ๆนะครับคิดว่ามันจะโตเร็ว แล้วก็จะมีผลผลิตผลผลิตได้เร็วนะครับ แต่พอมาลงดิน มีปัญหาพอดึงขึ้นมาก็จะเป็นรากขดอย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับ ผมว่าประมาณสักหกสิบหรือเจ็ดสิบเซนก็น่าจะพอดีนะครับสำหรับต้นทุเรียน ถ้าได้ดีที่สุดก็คือเป็นทุเรียนน้ำหนึ่ง นะครับที่ อาจจะพึ่งพึ่ง ที่จะเปลี่ยนถุงเป็นถุงที่สองอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่นี่มันมันน่าจะเป็นปีอยู่ในร้านเขานะครับ สูงก็ถึงคอผมแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจดึงดูก็ท้ายสุดก็เห็นเป็นรากขดอย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี้นะครับ นั่นคือก็คงจะฝากให้เพื่อนสมาชิกลองพิจารณาดูนะครับว่า เอ๊ะเราควรที่จะซื้อต้นใหญ่ขนาดนี้ไปไหมมันจะเสี่ยงต่อรากขดไหมเพราะว่าเขาตัด เขาอาจจะเปลี่ยนถุงมาหลายรอบแต่ว่า อาจจะไม่ตัดรากหรือเปล่าหรือตัดแล้วแต่ว่ามันเดินไม่ได้รากมันก็เลยขดม้วนพอเรามาปลูกก็มีปัญหา ตอนแรกๆผมก็ตัดเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็ตัด แต่บางทีมันอาจจะเนี่ยช่วงที่ผมตัดนะครับเนี่ยเนี่ยช่วงที่ผมตัดมันอยู่ช่วงนี้มันก็เดินมาแค่นี้แต่ในส่วนนี้ อยู่ในถุงลึกๆนะครับเราไม่ได้ตัดนะครับเนี่ยช่วงที่ตัดมันก็จะเป็นแผลอยู่นะครับเนี่ยเป็นแผลมันก็เป็นรากใหม่ พออย่างไปมันก็ไม่โตขึ้น นะครับทั้งๆที่วัดค่าดินผมก็ วัดเสมอนะครับวัดค่าดินผมวัดแล้วก็ทั้งอุณหภูมินะครับ ก็ดูแลอย่างดี แต่ก็ไม่ไม่ไม่ คือไม่โตนะครับประมาณนี้ ก็ลองให้เพื่อนสมาชิกอาจจะแชร์ประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับลอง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 พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่า ในเรื่องของการ เลือก ที่เป็นกิ่งพันธุ์ ขนาด พันธุ์ทุเรียนนะครับ อาจจะเป็นต้นต้นต้นเล็กกับต้นใหญ่ ถ้าโตก็ไม่ไม่ไม่คือไม่ควรจะ ใช้ต้นที่สูงเกินไปหรือแก่เกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีผลนะครับ โดยเฉพาะลำต้นถ้าเป็นสีดำๆนะครับ ผมเคยดูแล้วค่อนข้างโตยากครับ ลำลำต้นเนี่ยที่เป็นดำๆนะครับ ต้นแก่ๆสีน้ำตาลนะครับ ผมทำคลิปไปหลายครั้งนะครับ ค่อนข้างที่จะโตยาก แล้วก็แตกยอดยากพอสมควร อาจจะถึงสองเดือนสามเดือนนะครับ บางต้นนะครับ ผมลองทำการทดลองแล้ว ถ้าลำต้นตัวนี้สีน้ำตาลเนี่ย ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ควรหลีกเลี่ยง มันโตยาก นะครับ รากก็ไม่ค่อยเดิน อย่างนี้เป็นต้น เซียนทุเรียนบอกว่ามันเป็นต้นแก่นะครับ ที่เป็นกิ่งพันธุ์มันเป็นกิ่งที่แก่ พอแก่จัดเนี่ย การเนื้อเยื่อก็ดีเซลล์ก็ดีเนี่ยมันมัน มันเหมือนกับมันจะเริ่มหมดอายุ มันไม่สมบูรณ์ มันไม่แข็งแรง มันก็จึงทำให้ มีการลำเลียงอาหารลำเลียง น้ำเข้าสู่ยอดสู่ใบสู่กิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะได้น้อยประมาณนั้นนะครับเซียนทุเรียนจันทบุรีเขาแนะนำมา ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับ คลิปที่ที่มีแต่ทุเรียนตายนะครับ วันนี้ไม่มีทุเรียน ดีๆเขียวๆงามๆให้เพื่อนสมาชิกก็คงจะเป็นประสบการณ์นะครับให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ